สิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามในตลาดสัปดาห์นี้ ผลประกอบการบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่รายงานการจ้างงานและข้อมูลความเชื่อมั่นผู้บริโภค โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอน เผยแพร่เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เวลา ห้า นาฬิกาตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ในสัปดาห์นี้ผลประกอบการจากบริษัทเทคโนโลยีสื่อและบริษัทยาจะเป็นที่จับตามอง โดยบริษัทแม่ของ Google อย่าง Alphabet และ Amazon เตรียมรายงานผลประกอบการรวมถึง Disney และผู้ผลิตยาลดน้ำหนักอย่าง Novo Nordisk และ Eli Lilly รายงานการจ้างงานเดือนมกราคมอาจชี้ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงาน รายงานการจ้างงานเดือนมกราคมที่มีกำหนดประกาศในวันศุกร์นี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าตลาดแรงงานยังคงมีความแข็งแกร่งหรือไม่หลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานในเดือนธันวาคมสูงถึง สองแสนห้าหมื่นหกพัน ตำแหน่งซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ความแข็งแกร่งในตลาดแรงงานเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ใช้อ้างอิงในการตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งล่าสุด ก่อนที่จะถึงรายงานวันศุกร์นักลงทุนจะได้รับข้อมูลการจ้างงานในภาคเอกชนในวันพุธและข้อมูลการขอรับสวัสดิการว่างงานเบื้องต้นในวันพฤหัสบดี นอกจากนี้ในวันพุธยังมีข้อมูลเกี่ยวกับดุลการค้าซึ่งรายงานล่าสุดชี้ว่าความสมดุลระหว่างการนำเข้าและส่งออกมีการขยายตัว เนื่องจากผู้ซื้อเร่งสั่งซื้อสินค้าล่วงหน้าเพื่อเตรียมรับมือกับนโยบายภาษีที่อาจเปลี่ยนแปลง รายงานอื่นๆที่จะเผยแพร่ในสัปดาห์นี้ได้แก่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ สำหรับภาคการผลิตและบริการ ข้อมูลการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างเครดิตผู้บริโภคและดุลการค้า หลังจากการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์ที่ผ่านมา ตลาดคาดว่าจะได้ยินถ้อยแถลงจากเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายเช่นประธานเฟดสาขาแอตแลนตาราฟาเอลบอสติกประธานเฟดสาขาชิคาโกออสตันกูบีและประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโก แมรี่เดลี ผลประกอบการจากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีและบริษัทยาลดน้ำหนัก ผลประกอบการจากบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่เช่น Alphabet ในวันอังคารและ Amazon ในวันพฤหัสบดีจะเป็นที่จับตาอย่างมากหลังจากที่มีการเปิดตัวโมเดล เอ ไอ ต้นทุนต่ำจากสตาร์ทอัพจีนอย่าง ดี ซี ซึ่งทำให้เกิดความกังวลในวอลล์สตรีทเกี่ยวกับการลงทุนใน เอ ไอ และส่งผลต่อความผันผวนของตลาดในสัปดาห์ที่แล้ว Palantir ซึ่งเป็นบริษัท เอ ไอ ที่นักลงทุนจับตามองมีกำหนดรายงานผลประกอบการในวันจันทร์ตามมาด้วยผู้ผลิตชิปรายสำคัญอย่าง อาร์ม Advanced Micro Devices และ Qualcomm Disney จะรายงานผลประกอบการในวันพุธซึ่งเป็นผลมาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นของบริการสตรีมมิ่งในไตรมาสก่อนและข่าวการรวมบริการสตรีมมิ่งสดของ Fubo ที วี กับ Hulu Live ที วี ของ Disney MicroStrategy ซึ่งเป็นบริษัทที่เข้าซื้อบิตคอยน์อย่างต่อเนื่องมีกำหนดรายงานผลในวันพุธโดยล่าสุดบริษัทได้ซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ด บิตคอยน์ ผู้ผลิตยาโอเซมปิกและวีโกวีอย่างโนโวนอดิสจะรายงานผลในวันพุธขณะที่อีไลลิลลี่จะตามมาในวันพฤหัสบดี นอกจากนี้ยังมีบริษัทยาขนาดใหญ่อื่น ๆ ที่จะรายงานผลประกอบการในสัปดาห์นี้ได้แก่ไฟเซอร์ เมอร์ก แอมเจน แอสตราเซเนกา และบริสตอลไมเยอร์ สควิบ หลังจาก DeepSeek เปิดตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียังมีโอกาสเติบโตนี่คือวิธีที่ เอ ไอ กำลังถูกรีเซ็ตใหม่บทความวิเคราะห์จากสำนักข่าวบารอนเผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาหกนาทีตามเวลาในสหรัฐ DeepSeek อาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากฮาร์ดแวร์ไปสู่ซอฟต์แวร์คล้ายกับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วง สอง ปีแรกของการปฏิวัติ เอ ไอ แบบสร้างสรรค์ Generative เอ ไอ ผลตอบแทนส่วนใหญ่ไปสู่ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เช่น Nvidia ที่เป็นผู้ชนะที่ชัดเจนรวมถึงลูกค้าอย่าง เดลล์ เทคโนโลยี และ ซูเปอร์ ไมโคร คอมพิวเตอร์ ตลอดจนซัพพลายเออร์เช่นไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์และ เอส เค ไฮนิกซ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับประโยชน์จากความเชื่อที่ว่า เอ ไอ มีค่าใช้จ่ายสูงเนื่องจากต้องใช้พลังการประมวลผลจำนวนมาก แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มนี้ร่วงลงหลังการเกิดขึ้นอย่างกระทันหันของ DeepSeek ซึ่งเป็นห้องวิจัย เอ ไอ ในจีนที่สามารถพัฒนาโมเดลให้ทัดเทียมกับ โอเพนเอ ไอ และ Google ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามาก Nvidia ซึ่งอยู่ศูนย์กลางของกระแส เอ ไอ มานาน สอง ปีราคาร่วงลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในสัปดาห์เดียวถึงวันพฤหัสบดี แต่ทั้งหมดไม่ได้สูญเสียไปสำหรับหุ้นเทคโนโลยีในความเป็นจริง DeepSeek อาจนำไปสู่การย้ายมูลค่าจากฮาร์ดแวร์ไปยังซอฟต์แวร์โดยนักวิเคราะห์คิงลี่เครนจากแคนแคทจีนูอิตีชี้ว่าจนถึงตอนนี้ เอ ไอ ถูกนิยามด้วยความยิ่งใหญ่ของทรัพยากรที่ใช้แต่การเกิดขึ้นของทางเลือกที่มีประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรที่น้อยลงนั้นเป็นข่าวดีสำหรับซอฟต์แวร์ DeepSeek กับผลกระทบในวงกว้าง ขณะนี้วอลสตรีทกำลังประเมินโอกาสในการเติบโตใหม่ซึ่งกระบวนการนี้อาจใช้เวลาแต่เราก็เริ่มเห็นผู้ชนะในกลุ่มซอฟต์แวร์บ้างแล้ว แอรอน เลวี ซี อี โอ ของ Box กล่าวบนแพลตฟอร์ม X ว่าในโลกที่ต้นทุนการประมวลผลลดลงอย่างรวดเร็ว มูลค่าจะหวนคืนกลับไปที่ชั้นแอปพลิเคชัน โดยผลิตภัณฑ์ที่รวม เอ ไอ เข้ากับขั้นตอนการทำงานของลูกค้าและการจัดการข้อมูลเฉพาะจะมีโอกาสสร้างมูลค่าสูง เซลส์ฟอร์ซ เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากแนวโน้มนี้ โดยหุ้นของบริษัทเพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เซลส์ฟอร์ซ กำลังพัฒนา เอ ไอ Agent ที่สามารถรับคำสั่งง่ายๆ และดำเนินการงานซับซ้อนได้ซึ่งหากแนวทางของ DeepSeek ถูกนำมาใช้ต้นทุนในการพัฒนาคุณสมบัติ เอ ไอ จะลดลงอย่างมาก นักวิเคราะห์เกรกมอสโควิชจากมิซูโฮระบุว่า ประสิทธิภาพของ DeepSeek ในการใช้ทรัพยากรการประมวลผลที่น้อยลง หมายความว่าต้นทุนในการฝึกและใช้งานระบบ เอ ไอ จะลดลงในอนาคต ในทำนองเดียวกัน สเซอร์วิส นาว ก็เป็นอีกบริษัทที่มีโอกาสโดยนักวิเคราะห์แจ็คสันอาเดอร์จาก KeyBanc Capital Markets กล่าวว่า เอ ไอ Agent ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานอัตโนมัติเป็นสิ่งที่ สเซอร์วิส นาว ถนัด แม้ว่าหุ้นจะร่วงลง สิบเปอร์เซ็นต์ หลังรายงานผลประกอบการไม่เป็นที่พอใจแต่นั่นอาจเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุน ฮับสปอต ก็ได้รับการมองว่าเป็นผู้ได้ประโยชน์โดยมีนักวิเคราะห์จาก อาร์ บี ซี Capital Markets กล่าวว่าบริษัทได้เริ่มพัฒนา เอ ไอ ตั้งแต่ช่วงแรกและหุ้นของ ฮับสปอต เพิ่มขึ้นกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา อีกตัวเลือกที่น่าสนใจคือ UiPath ผู้ให้บริการซอฟต์แวร์อัตโนมัติสำหรับกระบวนการทางธุรกิจ ซึ่งหุ้นของบริษัทเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้ชนะตัวจริงคือใคร นักวิเคราะห์เครนจากแคนแคทกล่าวว่า บริษัทที่สามารถใช้ เอ ไอ ทั่วทั้งผลิตภัณฑ์ของตนในวิธีที่แต่ก่อนมีค่าใช้จ่ายสูงจะเป็นผู้ชนะ Microsoft ก็อยู่ในจุดศูนย์กลางของพลวัตนี้ เนื่องจากมีธุรกิจ เอ ไอ Cloud ขนาดใหญ่ แต่หากแนวทางของ DeepSeek สามารถนำมาใช้ได้ Microsoft อาจต้องเผชิญกับความต้องการที่ลดลงสำหรับศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ใหม่ แต่ในฐานะบริษัทซอฟต์แวร์ Microsoft จะยังได้ประโยชน์จากต้นทุนที่ลดลง โดยบริการ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot อาจมีราคาเข้าถึงได้มากขึ้นและขยายตัวได้เร็วขึ้น นักวิเคราะห์มาร์คมอดเลอร์จากเบิร์นสไตน์เชื่อว่าต้นทุนที่ลดลงจะเป็นผลดีต่อ Microsoft เพราะจะช่วยกระตุ้นการใช้งาน โดยรวมแล้วการลดต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ อาจช่วยให้การใช้งานแพร่หลายเร็วขึ้น และส่งผลดีต่อบริษัทซอฟต์แวร์นักวิเคราะห์เบรนทิลจากเจฟฟรีย์ระบุว่า ต้นทุนการใช้งาน เอ ไอ ที่ลดลงจะช่วยให้ต้นทุนขายต่ำลง และกระตุ้นการใช้งานอย่างแพร่หลาย DeepSeek อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่คล้ายกับยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งในเวลานั้นอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์เปลี่ยนจากฮาร์ดแวร์ไปสู่ซอฟต์แวร์อย่างชัดเจนหากแนวทางของ DeepSeek พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริงอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในภูมิทัศน์เทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว หากเพื่อนๆนักลงทุนได้ไอเดียลงทุนจากข่าวนี้ และต้องการชื่อหุ้นจากข่าวสามารถดูรายชื่อหุ้นได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ